วิธีการปั้นเหยื่อหุ้มตะกร้อนะครับ นะเป็นเหยื่อขนมปังลำเนี่ยนะฮะ ก็จะ พรมน้ำเติมน้ำลงไปหน่อยครับ ให้เขามีความ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมีความเหนียวนะครับ นะเวลาเรานวดจะได้เหนียวครับ นะเราก็ใช้นวดใช้มือของเรานวด ปั้นนะฮะ เอาปั้นพอดีพอดีเท่าที่เราต้องการครับ นะแล้วก็สำหรับตะกร้อก็ จะเป็นตะกร้อเบ็ดสามตัวสี่ตัวหรือเบ็ดสองตัวหรือตัวเดียวก็ก็ได้ครับ นะเราก็เกี่ยวเม็ดโฟมขนาดพอเหมาะพอดีกับ ตัวเบ็ดของเรานะครับ แล้วเราก็ นะกดตะกร้อของเราลงไปตรงกลาง นะตรงกลางปั้นที่เราปั้นไว้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะ ฉีด โดยหัวเชื้อสักหน่อยก็ได้ครับ เพิ่มความหอมให้เขาหน่อย ส่วนตัวเบ็ดทำยังไงครับตัวเบ็ดก็ นะ แปะลงไปครับนะฮะใช้วิธีการแปะครับ นะแปะก็คือ แปะลงไปอย่างเงี้ยครับ นะฮะ ไม่ใช่ปักนะครับถ้าปักเราจะปักก้านลงไป ถ้าเป็นถ้าแบบนี้จะผิดนะฮะเพราะว่า เวลาปลามาดึงก็อาจจะไม่หลุดออกมานะฮะเราจะใช้แปะ นะครับพอ พอเหยื่อละลายนะครับ เม็ดโฟมก็จะดีดออกมาครับ สำหรับเม็ดโฟมนะครับตะขอตัวล่างนะฮะ ถ้าเราเหวี่ยงไม่ไกลนะครับก็อาจจะลอยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ นะฮะ เพราะว่าเขาลงน้ำค่อยๆเขาก็จะไม่แตกแต่ถ้าเหวี่ยงไกลๆนะฮะอาจจะแตกได้นะครับเราก็ฝังลงไปนะฮะ ใช้วิธีการแปะครับ นะฮะ แปะลงไปแบบนี้ครับ นะฮะแล้วก็เอา อันนี้เขาหุ้ม ทับไปนิดนึงครับ นะแล้วก็นวด นะครับให้กลมครับ ตรงนี้นะฮะอาจจะมีสายชิ่งยาวมาอีกนะฮะก็แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของนะนักตกปลาครับ นะฮะแบบนี้ครับ อย่างนี้ก็ตีเหยื่อได้แล้วครับ นะเบ็ดสองตัวครับ